สนับสนุนโดย Intel Nvidia Thermaltake Tt esports Gigabyte และ Daiwa Natural
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTelevision ครับ วันนี้ผมมีสินค้าจากทาง Tt esports นะครับ วันนี้เนี่ยที่เอามาเป็นแผ่นรองเมาส์ในรุ่นรุ่นหนึ่งนะครับ PYRRHUS ตัวนี้เนี่ยเคยเขาเรียกว่าเคยมีการทำออกมาแล้วออกมาวางจำหน่ายแล้ว แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นทีมเกมนะครับ ทีมหนึ่งชื่อว่า Gamma Bear นะครับ ทีมเกมทีมนี้เป็นทีมจากประเทศไต้หวันนะครับ ก็เอามาทำเป็นเขาเรียกว่าเป็น limited edition นะฮะก็เป็นลายของทีมเกมเขาเลยนะครับ ตัวนี้ที่เราได้มาจะเป็นตัวขนาดนี่ฮะสามร้อยมิลลิเมตรคูณสามร้อยหกสิบมิลลิเมตรนะครับ ความหนาของเขาเนี่ยจะหนาอยู่สองมิล ตัวกล่องนะครับมาเป็นโทนสีดำส้มนะครับ ก็เป็นเหมือนเป็นสีโลโก้ของทีมเขาอะนะฮะ ก็เรามาดูฟีเจอร์เขาหน่อย นี่ฮะ ด้านข้างเขาจะเขียนไว้นะครับ เป็นในเรื่องของขนาดนะฮะ แล้วก็การยึดดีไซน์เนี่ย การยึดกับพื้นผิวโต๊ะเนี่ยเป็นแบบ rubber นะครับ เป็นยางนะครับ ก็กันลื่นได้ดี แล้วก็พื้นผิวเป็นแบบ Speed Edition ก็คือเป็นแบบละเอียดนะฮะ เป็นแบบ Speed นั่นเอง ตรงนี้ก็มีให้ลองจับเล่นดูอยู่มุมนี้ เป็นรูปเหมือนแบบเท้าหมีด้วยนะ นี่ ด้านหน้าก็เป็น player นะครับ คนหนึ่ง ข้างๆล่ะ นี่ก็มีส่วนของรายละเอียดนะครับ ก็มีหลายๆภาษา อืม ก็จะพูดถึง นี่ฮะ เอาไว้เล่นเกมแผ่นรองเมาส์นะฮะ มีภาษาไทยด้วย ด้านล่างก็จะเป็น award ต่างๆนะฮะ ที่ทีม Gamma Bear เนี่ยเคยได้มานะฮะ ก็จะอยู่ตรงฝั่งนี้หมดเลย ส่วนด้านล่างและด้านบนก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เป็นโลโก้ของ Tt esports นะครับ Battle Dragon เราเปิดออกมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง แน่นอนละต้องมีแผ่นรองเมาส์ นี่หนึ่งอัน แล้วก็มีแผ่นเหมือนเป็นแผ่นคู่มือการใช้งานนะครับ เป็นคู่มือมาให้นะครับหนึ่งเล่ม เรามาดูแผ่นรองเมาส์กัน นี่ฮะ ลาย Gamma Bear นะครับ หมีนั่นเอง พื้นผิวเป็นแบบละเอียดแบบ speed นะครับ นี่ให้ดูเนื้องานนะฮะ ตรงกลางก็นี่ครับ เป็นรูปหมี Gamma Bear เป็นโลโก้ของเขา ส่วนมุมด้านซ้ายก็เป็นโลโก้ของ Tt esports ด้านล่างก็เป็นโลโก้ Battle Dragon นะครับ ก็แน่นอนนะฮะว่า Tt esports เอามาทำเป็นลาย Limited Edition ก็เพราะว่าเขา support นะครับสนับสนุนกับทีมเกมทีมนี้อยู่นะ ตัวสีครับก็เป็นสีดำส้มนะครับนี่ ทีนี้เรามาดูความหนาของเขากัน ความหนาเนี่ยเขาบอกว่าหนาสองมิลลิเมตร จะเรียกความหนาหรือความบางดีล่ะ ก็บางเพียงสองมิลลิเมตรนั่นแหละนะ ตรงขอบไม่ได้เป็นเย็บนะครับ ไม่ได้เป็นเย็บขอบอะไรนะฮะ ด้านหลัง การยึดกับพื้นผิววัสดุที่เราใช้งานก็จะเป็นแบบยางนะครับ สามารถให้ยึดกับโต๊ะได้ดีขึ้นนี่ ยุบๆเลยนะฮะ แน่นหนาแน่นอน เอาละก็ประมาณนี้นะครับ กับการใช้งานก็เป็นเป็นหน้าแบบ speed นะ ก็ลื่นๆนะครับ จากที่ลองใช้ดูก็รู้สึกว่าลื่นลื่นอยู่เหมือนกันนะฮะ นี่สำหรับสาวกทีม Gamma Bear นะครับ หรือว่าเพื่อนๆที่ชอบสีออกแนวดำส้มและลายอย่างนี้นะฮะ ก็สามารถหาซื้อมาใช้งานกันได้แล้วนะครับ กับนี่ฮะ Gamma Bear Limited Edition นะครับ Mousepad ในรุ่นของ PYRRHUS นะครับ จาก Tt esports ก็หาซื้อมาใช้งานได้นะครับสำหรับบทความเจ้าตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าไปติดตามชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอมพลีท ขีด ที วี ดอท คอม นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ที่ Facebook Fanpage ของเราด้วยที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คอมพลีทโปรดักชั่น นะฮะสำหรับวันนี้ผมและทางทีมงาน Complete ที วี ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ